สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำ Play Share วันนี้นะคะทุกคนเราเนี่ยก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยนะคะ กินตามอีโมจินั่นเอง เย้ ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้กินตามอีโมจิอะไรทั้งสิ้นเลย แค่เราเนี่ยอยู่ในแอป ibisPaint แอปเดียวเท่านั้นเราก็สามารถกินตามอีโมจิได้แล้วทุกคนเชื่อปะล่ะ ก็วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำกันแล้วก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็กดไปที่แกลเลอรี่ของฉันตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ ทุกคนตรงนี้เลยปึ๊บ แล้วก็กดไปที่นำเข้ารูปภาพค่ะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราดาวน์โหลดมานะคะ นี่ แล้วก็กดที่ยกเลิก เสร็จแล้วนี่เราก็ได้รูปริมฝีปากสวยๆมาแล้วนะคะทุกคน ก็กดไปตรงนี้เลยค่ะ มันเป็น layer นะคะ กดไปที่ layer แล้วก็กดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะ เป็นที่มันเป็นคล้ายๆหนังสือด้วย แล้วก็กดไปที่คัดลอก layer ค่ะ มันจะได้ layer ที่หน้าตาเหมือนกันนะคะ แล้วก็กดปิดตรงลูกตา layer หนึ่งนะ ตรงนี้ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ เราก็กดออก แล้วก็กดไปที่ยางลบค่ะ ปรับขนาดให้พอดีนิดนึงนะ แล้วก็ลบส่วนล่างค่ะ โดยการใช้ไม้บรรทัดนะคะ นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวนึงนะ นี่ประมาณนี้ค่ะ นี่ อุ๊ย เกิน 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 อ่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็ให้เราเนี่ยเปิดไปตรงนี้นะคะ เปิดไปที่ layer เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดไปที่เปิดหมายเลขหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ นี่จะได้เป็นประมาณนี้ใช่ไหม ก็ให้เรานะคะ กดไปที่อักขระค่ะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ ใช่ปะ เออ อักขระนะคะทุกคน เออ กดไปที่อักขระ แล้วก็พิมพ์อีโมจิเลยค่ะ อีโมจิที่เราจะกินวันนี้ก็เป็น เอ่อ เป็นอะไรดี เอ่อ คุกกี้ละกันนะคะ นี่ค่ะ คุกกี้ เออ มันเป็นคุกกี้เนี่ย คุกกี้ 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 แล้วก็เราจะต้องปรับก่อน คุกกี้ของเรา เราต้องปรับฟอนต์ให้มันเป็น เออ นี่ค่ะ นี่ เราก็ได้คุกกี้มาแล้วอันนึง นี่เป็นแบบนี้นะ เราก็ต้องขยายให้มันใหญ่นิดนึงเลย อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้กดไปที่ layer เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดเลื่อน layer มาเป็นตรงนี้เลย เสร็จแล้วให้เห็นจุดสามจุดนะคะ ฝั่ง เอ่อ ฝั่งขวา จะเป็นจุดสามจุดให้กดไปที่แปลงเป็นภาพ raster ตรงนี้นะคะ แล้วคนเราก็กดว่าใช่เลย เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็กดไปที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างด้านบนนะคะ ตรงนี้มุมซ้าย แล้วก็เลือกกินได้เลยค่ะทุกคนนี่ดูนะ ฟึบฟึบฟึบนี่ นี่ปุ๊บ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 นี่ทุกคนแม้มันกินได้จริงๆนะคะ ทุกคนนี่ มันจะเป็นแบบมานี้มันดูมีความสมจริงด้วยนะทุกคนนี่ได้แล้วเราสามารถทำได้ทุกอันเลยนะคะ ทุกคนแต่เราต้องทำแบบนี้นะ อ่ะกินแตงโมแล้ว แบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เอาแม่งนะเอาคุกกี้ออกก่อน เอาคุกกี้เก็บไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็แตงโมแตงโม แตงโมก็เหมือนกันค่ะเปลี่ยนแปลงรูปร่างแล้วก็กินเลยนะนี่กินแบบนี้เลย แต่เราเนี่ยจะต้องมาแปลงโดยตรงนี้นะทุกคน raster และแปลงนะคะคือตรงนี้ข้างบน อ่ะแล้วก็กดไปที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างแล้วก็กินได้เลยค่ะนี่ทุกคน กินได้แล้วเย่ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย